ครับวันนี้ก็ เดินทางไกลทหารใหม่แล้วครับผมไปกับปาร์คเจียกแล้วครับ
เจอีกแล้ว
ยอด ไปได้กันนี่
ไว้ชิวครับ
อืม
ผมจะคิดได้หมองไหนหมองไหนเปื่อนกับไป
ทหารใหม่ ไปกินน้ำของเสือเย็นๆได้ป่ะ
ครับ
โอ้คือสุดยอดแท้ เมื่อยอยู่ป่ะเมื่อยอยู่ป่ะ
สู้ตายครับ
สุดตายป่ะ
ครับ
ตอนเย็นอาจจะไม่ได้นอนนะ
ครับไหวครับไหวครับไหวครับสู้
นี่ของจริงของจริง
ไหวครับไหวครับหมวดสี่สู้สู้
เออ เออสุดยอด
เป็นไงครับ
มีแหงนี้ครับ ไหวชิวครับ
นี่ เดี๋ยว ของจริงทหารไหม
หน้าแดงแรงไม่ออกครับ ที่
โอ้จบเลยครับ
ลุมลุมบุคคลนั่งครับ
เอ้ย อาหารใหม่เราเราเราได้อะไรมากินครับผม มีอย่างเนี้ยนี่
กับไข่ครับ
ข้าวมากับใคร
กับไข่ไก่มาทีหลังครับ
ไก่ไว้ทีหลัง
ครับ
ตอนนี้ได้มาม่ามาแล้ว
ครับ
โอเคครับลุยลุยลุย เดี๋ยวเรามา ดูการดำรงชีพในป่าของทหารใหม่เฮ้ยทหารใหม่มีไฟแช็กได้ไงครับเนี่ย เออเออติดแล้วติดแล้วติดแล้วไฟ ในการ
ไม่มันอันเนื้อมันอัน
นี่บ่ไก่อ่ะ
ครับ
อืม
ไก่น้องค่ะสามน้อง
อันนั้นปลาพ่อปลาที่ไหนกินปลานี่
ปลาเผาครับ
ปลาเผา
มันน่าสู้
ต้มปลา ปิ้งไก่ก็ได้เด้
ปลาปิ้งไก่วะครับ
เออผักอยู่เด้ เอาลุยลุยลุย ข้าวปอนี่เห็นยังข้าวปอนี่
ครับเมนู ได้กินครับ
ต้มไก่ครับ
ต้มไก่
ครับ
กับเผาปลา
เผาปลา
ไอ้ของจริงโอ้ ข้าวปอนี่คือในการแท้ครับนี่
ครับสุดยอดครับ
สุดยอดสุดยอด คือคือคือ
พี่ทหารเนี่ย
ในการครับข้าวปอนี่ โอ้โหของจริงอันนี้ของจริง
เอากระหมูเลย
สุดสุดสุด อืม โอ้ในการในการพวกนี้ ผักอยู่นะเซฟนะ
คักครับ
เออ โอ้โหการลงคลิปในป่าของจริง นักรบเลยครับพี่ นี่บ่มัดแน่นๆเด้ ลองเช็คเช็คเช็คดูสุกแล้วป่ะ
ตัวนี้ยังไม่สุกครับ
น่าจะไม่สุกนะครับตัวนี้ครับ ได้ป่ะครับนี่
ครับ
อ๋อจัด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  น้ำเดือดแล้ว ค่อยๆหยอดลง อืม นี่แหละครับการดำรงชีพในป่า <laughs> หอนมาทางนี้อาจารย์มาทางนี้หอนหอนมาทางนี้เออ อืม ในการในการ ก็บอกครับ
สุกแล้วครับ
ไหนมันเป็นไหนนี่โอ
หน้าตาเรือห้วยพักครับครับ
้ ห้วยผักความป่ะ
ครับ
เอาคือว่าห้วยปลาต้มพร้อมนั่น
ลืมครับ
คือว่าไปต้มยังไงเนี่ยห้วยผักไง
เป็นนี่ครับแซ่บครับ
แซ่บไหมเนาะครับ
แอนครับ
โอ้แมนยูผักสดแซ่บดีแหละ เอาลุยลุยลุยครับ โอ้ ปลาไก่สุกแล้วบ่ครู
จากทุกบุทุกขักจนดำครับ
โอ้โห ได้เสมอครับได้เสมอ โอ้เป็นไงทานไหม
แซ่บครับ
อร่อยครับ
ครั้งแรกนี่ใช่ไหมเนี่ย
ครับ ครั้งที่สามครับถ้าเป็นลูกเสือครับ
ครั้งที่สามแล้วป่ะ หมอต้องเป็นลูกเสือแล้ว
แต่นี้มาเป็นทหารครับ
เออ
แต่ตอนนี้มาเป็นทหารแล้วครับ
มาติดตรงนี้ว่าเป็นทหารครับ
เออ แซ่บอยู่ป่ะ
แซ่บครับ
บ่
อร่อยครับ
อร่อยอยู่ใช่ไหมครับ
อร่อยครับ
อันไหนแซ่บก็มู
ปลาเผาครับ
เปล่า
อาน้ำจิ้ม นิ้วบอก ดึกๆยังไม่แน่
เบาต้มไก่หนูแล้วอ่ะ
เหลือเหลือเมนูอีกหนึ่งเมนูนะ
ครับ เดี๋ยวให้ตุนครับ
โอ้จัดจัด